เฮ็ดเวียกอยู่ไสคือว่าเจอกันน่ะ
อยู่ไทย
อยู่ไทย
โดย
เฮ็ดงานใกล้กัน
บ่ มาหากัน <laughs> เออ
มาหากันคุยทางโทรศัพท์บ่
ทางเฟซนะ
เออผู้ใดติดต่อให้
<laughs> ไว้ตอนนั้น จำก้อนเฟื่อนนำทางเฟซนั่นแหละ
เออเห็นแล้วก็
ทักกันไป
สายนิ่งสายแน่นเนาะ
<laughs> โดย
รับเป็นเพื่อนเป็นหยังห้วยคุยก็ติดปั๊บเลยแหละทางผู้สาวกันเนาะ
โดย
แล้วผู้ใดจะมาหากันก่อนนี่
น้องเป็นคนขึ้นไป เพราะว่าตอนนั้นน้องอยู่ระยอง เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถว
แล้วก็มาเฮ็ดงานนำกัน
วัดมะพร้าวเตี้ย โดย
บ่ย้านบ่เราตัวเราโล เสี่ยงบ่
เสียง
เสี่ยงเบิ่งเนาะ
โดย
ละ ทักทายสบายดี FC เบิดสุขุสุคน พบพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะพี่แหละอยู่เฮือนของน้อง น้ำพลเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเนาะมามื้อนี้ก็ถือว่า ทั้ง เฮือนของสาวพลเพิ่นนี่เปลี่ยนฝาเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือฝานี่ก็ บกขาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มือก่อนนี่อะปึงอยู่ได้นี่ ถือว่าเปลี่ยนเรียบร้อยบัดนี้ ก็ถือว่าทางนี้ก็ยัง ผ้าอันเก่าแอมอยู่ ปุ่น กำลังใส่ คักแล้วนี่ คนก็สิบ่ได้พระบ่ได้อันสาดเข้าได้บัดนี้ ก็ถือว่ายังใส่บ่ทันแล้วเนาะ จ้างช่างเพิ่นบ่นี่เนาะ เมื่อวานนี้กำลังเจาะกำลังบุญ มื้อนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วนี่ ใส่หลายเรียบร้อยบัดนี้ ยังดีเท่าว่าเฮือนน้องเพิ่นมีพื้นไผเนาะ ก็เลยซื้อไหลมาใส่เลย แต่ เฮือนของสาวจอยเพิ่น ก็ใส่แบบ สูบเอาหรือว่ายุ่มเอาหั่นแหละเนาะเพราะว่าเฮือนของน้องเพิ่นยังบ่มีพื้นบ่มีไฟแต่ของน้องพลเพิ่นนี้ มีไฟแล้ว ก็เลยสะดวกสบาย บุญเรียบร้อยก็เลย โต ซื้อไหลมาใส่เลยเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปทักทายโอลมกับทางน้องเพิ่นก่อนดีอกดีใจนำน้องเพิ่นก่อน ขึ้นเฮือนน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเงียงแบบนี้เนาะวัดนี่ โอ้เป็นตาย่านได้นี่ อย่างแห้งบ่ได้เลย บ่นา ชานของน้องเพิ่นนี่ ขึ้นเป็นครั้งแรก สบายดีเด้อน้องละ
โดย
จุพื้นไผ่อยู่นี่บ่นี่
โดย
เอ้าบ่ได้ลงมาทั้งพี่บ่ซะ
ยามันหัก
ยันมันฮัก
โดย
แต่เก่าได้ซะ
แต่เก่าก็ไปจุตรงหันเพราะว่ามันเคยแบบ อันไม้เคยหักแล้วเทื่อหนึ่งก็เลยเอาไม้มาใส่ก็เลยขึ้นมาใส่
หัก บ่ได้ตกตี้คนกะ
บ่
ไผเหยียบนะเจ้าบ่
บ่ทางพ่อเพิ่น
ตั้งแต่กี่พุ่น
โดย
อันนี้เฮ็ดแต่ลนนะบ่อันนี้
โดย
โดยจุพื้นไผ่อยู่นี่ติบข้าวก็หอยแบบนี้
โดย
อิหยังหน่อไม้ต้ม
โดย
ต้มตั้งแต่มื้อใดนี่
ต้ม
ฮะ
เพิ่นต้มเมื่อเช้านี้
ยังกินไล่อยู่บ่นี่
โดย
หน่อไม้ใส่ถุงหั่นบ่
บ่หน่อไม้ที่หามา
หาไม้เลย
โดย
แบบจำแจว
โดย
บ่ได้อันแกง
โดย
ให้บ่นอนเจ้าอยู่ไสน่ะ
อยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้
โดย
อันทางกลางของไผซะ
ทางในตู้เพิ่น
ปัดชนพุ่นได้ซะ
ส่วนเพิ่นจะเป็นของน้าบ่าว
ละบ่าวเจ้า
โดย
เจ้านอนพี่กับลูก
โดย
ให้อัน ผ้าแพรผ้าห่มของเจ้า
อยู่นะ
เอาในคืนในหยังก็บ่ได้มีบ่น่ะ โล่งเลยในคืนนี่
โดย
บ่มีหยังเลย
โดย
มีแต่อันกับ ของที่เฮามูลเฮานอน
โดย
ผ้าห่มก็มีเท่านั้น
โดยแต่ว่าตอนนี้ก็มีแล้วผ้าห่มเพราะว่าทางบ่เชียงเพิ่นกับ แม่ ใจบุญเพิ่นซื้อมาฝากแล้ว
แต่กี้ได้ซะ
แต่กี้บ่มีมีแต่ตัวนี้
แต่กี้มีแต่ซำนี้
โดย
โดย ป้าเนาะ ให้อันนี้อันผู้ใดอันนี้มาเฮ็ดให้นี่สร้างบ่
ทางบ่ไลเพิ่นแล้วก็ทางบ่เสียงเพิ่นติดต่อมาทางบ่ไลเพิ่นมาช่วย
เว้าได้นี่มาซอยซื่อบ่
โดย
จักคนน่ะสร้าง
ก็มีทั้งน้าบ่าวอยู่เรือนแล้วก็ทางผัวน้องนำ
ช่วยๆกัน
โดย
เป็นนี่ได้เข้าอยู่หน้าบ่ได้ไปออกไปปิ้งอันไปพึ่งไปปิ้นออกบ่
ทางผัวเพิ่นเอาไปปิ้น เอาไปพึ่งให้มันแห้งเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ แต่ฝนตกมื้อนั้น
<laughs> อยู่ในน้ำตัวที่เฮาเก็บขึ้นก็เอาออกมาปิ้นมาพึ่งเด้เนาะ
โดย โดย
จะหน่อยห่วย แตกงอกขึ้นมาบัด
งอก
บ่มีบ่อนเฮ็ดอีกเด้บ่แม่นนาแซงเด้เนาะ
โดย โดย
อันนี้ทาง แม่ตู้เพิ่นเข้าทางนี้บ่
โดย
แต่กี้ก็ปิดอยู่หักแต่ว่าผ้าขาดบ่
โดยผ้าขาดก็เลยรื้อออกใหม่แล้วก็มาซ่อมแซมใหม่อีก
โดยทั้งนี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดยแล้วแล้ว
แต่กี้พ้นสาดเข้ามาพอดีเชิงเมืองนอนเจ้าเลย
โดย
บัดทางนี้บัดเทือนครัวบัดตะเกือสาดมาทางนี้เด้อจ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นซื้อมาแล้วอันนั้นมาใส่
แต่กี้ปิดบ่
บ่ได้ปิด
บ่ได้ปิด
โดย
ถ้าพ้นเข้ามาเด้อจ้ะ
เปียกหมดเลย
เปียกเบิดเลย
โดย
เอ้าเจ้าก็แบบบ่ได้สานแบบ พากระตาดแล้วก็เอาอัน ใบตองเฮ็ดแบบพอมาปิดมาบังบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่ครั้งเดียวก็มันไปหมดแล้ว
ไปเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะ ดีท่อแบบมีพื้นมีไฟเอาเข้าตั้งแต่กี้เนาะ
โดย
พุ่น อันนี้ก็ใบตองแบบ จักพากระตาดแล้วก็เฮ็ด เอาใบตองกรุงบ้านเฮาเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้มันขาดเบิดแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดใหม่ตั้งแต่เฒ่าพ่อพุ่นบ่นี่
โดย
ลูกนี่บ่ได้เฮ็ด
เพราะว่าไปเฮ็ดก็บ่ค่อยมีเวลามีแต่ไปหาหน่อมงหน่อไม้ไปขายพอได้ซื้อข้าวก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ด
บ่มีเวลาเฮ็ด
โดย
ถ้าเฮ็ดอันหนึงก็
สิแล้วอันหนึ่ง
โจะอันหนึง
โดย
เพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลา ถ้าว่าคือโจะเฮ็ดเวียกก็
คือบ่มีข้าว
บ่มีข้าว
โดย
ก็เลยมีแต่เท่านี้บัดนี้เนาะ
โดย
ยังดีเท่าว่ามีผู้ใหญ่แบบเพิ่น เห็นเนาะ แบบเพิ่นเข้ามาช่วย เป็นได้น้ำบัดนี้
ได้แล้ว
ขึ้นแฮงบ่
โดย
ใสใสแล้วบ่
โดย ใส่แล้ว
เอาขึ้นมาเทิงเฮือนเลยบัดนี้ ล้างก็สบาย
โดย
สะดวกสบายไป
ต้องเปิดได้แล้วก็เอาคุไปตรงเอาเพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีสายยาง
ยังบ่มีสายยาง
โดย
มีแต่เปิดอยู่หั่น
โดย
ใช้โอ่งเลย
โดย
แล้วก็จังไปหิ้วเอาตักเอา
โดย โดย
ปลูกผักปลูกหยังก็สบายบัดนี้
โดย
ถ้าว่าปลูกผักปลูกหยังนั้นแบบ เอาไปขายใช่นะ
ก็บ่ได้ปลูกขายมีแต่ว่าปลูกพอได้กิน
เอาถ้าว่าเฮาเอาไปขายได้จ้ะตลาดผู้บ่
เอาไปขายเอาไปตลาด
เอาไปได้นะ
ย่างไป
ย่างไปเลย
โดย
รถดอกรถไถกับเจ้าได้จ้ะแบบไปตลาดแต่ละมื้อบ่มีบ่จ้ะ
โดยมีแต่ย่างเอา
เผื่อสิฮอด ยามได้สิฮอดผู้ถ้าคือเฮาไปตั้งแต่รอบเช้านี่
ก็โดนเติบ
จักโมง
ถ้าไปตลาดนี่นะก็บ่ปานใดแต่ถ้าไปตลาดดงเห็นก็สิจ้างรถสองแถวไป
เพราะว่ามันไกลเนาะ
โดย
เจ้าก็บ่ได้เคยแบบเอาหน่อไม้หน่อมันไปขายตลาดใหญ่บ่
มีแต่ว่าเคยไปอยู่ตอนยังน้อยยังบ่ทันได้มีครอบครัว ก็เอาหน่อไม้นี่แหละไปหาเลาะ แลกข้าวแถวโรงหมอดงเห็นเคยไปอยู่ แต่ว่าช่วงนี้แบบเพิ่นมีตลาดตั้งอยู่ แคมทางก็เลยออกไปขายอยู่หั้น
ตั้งแต่แบบ รู้จักความแล้ว
โดย
บ่ค่อยมีข้าวกินตั้งแต่กี้พุ้น
โดยใหญ่ขึ้นมาก็บ่มีข้าวบ่มีน้ำมีแต่ไปหาแลกเอาอยู่แบบนี้
จนเท่าปัจจุบันนี้
โดย
เพราะว่า เฮาเคยแลกเคยชินเนี่ยเนาะเฮาก็ไปตลอดบัดนี้
โดย โดย
บ่มีอย่างหนึ่งก็ต้องหาอย่างหนึ่ง สิมาอยู่แบบละล่าสิมานั่งเฮ็ดมัวแต่เฮ็ดอันนี้ก็สิบ่มีข้าวกินเนาะ
โดย
ถ้าไปหานี่ก็คือไปกับผัวบ่
บ่สิไปคนเดียวเพราะว่าทางผัวเพิ่นก็ ถ้าว่าว่างเพิ่นก็อยากเฮ็ดทานเฮ็ดหยังช่วยพอได้เพิ่มกัน
ถ้าว่าอยู่นาก็เฮ็ดทาน
โดย
เฮ็ดอยู่เรือนนี่ก็ได้เด้อเนาะ
เพราะว่าอยู่เรือนมันบ่มีไม้ ต้องไปเฮ็ดอยู่นาแล้ว ต้องใช้เวลาโดนเติบเพราะว่าเพิ่นก็มันบ่มีรถบ่มีหยังแก่มีแต่แบกเอาอย่างเดียว
เอ้าต้นขามนี่เด้ซะแบบเฮาซีนงาซีนหยังโยสูงโพดหั้นนะ
โดย
ยันว่าสูงแล้วเฮาก็ซีนงาน้อยงาหยังมันลงแล้วก็เผาอยู่เรือนอยู่หยังซี้
ก็ยังบ่ทัน ก็อยากให้เพิ่นมาซีนออกอยู่
เพราะว่าเด้ยามลมยามหยังนี่ย้านแหน่มันสูงกว่าเรือนเนาะ
โดย
ต้นไม้ต้นโตถ้าว่าสูงกว่าเรือนนี่ก็เป็นตาย้าน ย้านเพิ่นหักล้มใส่เรือนใส่หยังเด้
โดย
อันนี้ไปหาใช้สะพื้นนี่
ทาง ผัวเพิ่นแบกมาแต่พู้นแถวป่าพู้นแหละแล้วก็สิมาซีนไว้ให้
กะยังไคอยู่ได้เพราะว่าแถวบ้านเจ้านี่มีแบบ ป่าไม้หลายเนาะ
โดย
แต่แบบเฮาเข้าไปตัดนี่ได้บ่
ได้อยู่
ก็เจ้าบ่หวงเนาะ
โดยไม้น้อยไม้หยังเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเพิ่นให้เอาแต่ไม้ใหญ่
ไม้แบบที่แบบ
มันบ่ค่อย
เพิ่นเก็บไว้แบบเฮ็ดเรือนเนาะ
โดย
เฮาต้องบ่เอา เฮาเอาแต่ไม้แบบธรรมดา
โดย
มาพี่น้องละ เบิ่งนอนเจ้า
โดย
มีจักพื้นนี่ผ้า
ผ้าอันนี้ มี
ผ้าห่มผ้าหยังนี่มีจักพื้นเดียวนี่
ทาง ก็หลายอยู่ เพราะว่าทางบ่เสียงเพิ่นมามอบให้ไปห่มก็มีสองผืน
ของเจ้าหั่นบ่
บ่ บ่แม่นของข้อย แต่ว่าของตัวเองก็มีอยู่แค่นี้แหละ
เอ้า
ประมาณ ห้าหกผืนที่ว่า
ซื้อใหม่เห็นบ่
อ๋อ แต่ว่าซื้อใหม่น่ะมีห้าผืนรวมหมดห้าผืน
หาพื้นแล้วก็
ที่นอนอีกอันหนึ่งแล้วก็หมอนสองแพ็ค โดย
แบ่งๆกันแน่เนาะ
โดย แล้วก็สาดมีสาด สองผืน
ผ้า
สาดสี่ผืน
อันนี้ก็ซื้อใหม่บ่สานี่
โดย
ตัวนั้นเด้ซะ
ซื้อใหม่หมด
แต่เก่าได้ซะมีใช้อยู่บ่
แต่เก่ามีอยู่สาดผืนหนึ่งกับของน้าบ่าวอีกผืนหนึ่ง
ตั้งแต่กี้พู้นบ่
โดย
คือว่าได้เนาะเฮาบ่มี คือว่าได้มีเงินก็ซื้อข้าวสิไปซื้อแบบอย่างอื่นมันก็บ่ได้อีกแล้วเนาะ
โดย
ไปนะ อารมณ์ดีแท้เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกบ่
บ่ฮู้
เพิ่นเมื่อกินข้าวบ่ซะนี่
ทางบ่ไหลเพิ่นยังออกไปซื้อทางที่ให้เซาจอยเพิ่น แบบเป็นเหล็กเป็นอิหยังไม้เส้นไม้อิหยังเพิ่น เพิ่นให้บ่ไหลเพิ่นไปซื้อให้ เอารถไถไปแก่เอา และทางนี้ก็โจะไว้ก่อน เดี๋ยวทางบ่ไหลเพิ่นมาแต่แก่ไม้เพิ่นก็สิมาเอาข้าวผักกระจาดให้
เพราะว่าทางนั้นก็อยากเฮ็ดทางนี้ก็อยากเฮ็ด
โดย เพิ่นก็แล่นเวียกสองทาง
สองทาง
แบ่งๆกัน
เพิ่นก็เป็นช่างบ่
ก็บ่ได้เป็นช่างแต่ว่าแบบ ให้เพิ่นซอยว่าง่ายๆแบบบ่มีคน ก็เลยให้เพิ่นซอยแบบเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังแล้วก็ แบบข้าวน้ำเพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวก็เลยให้เพิ่นมาซอย
<coughs> ก็คือนาบ่าวไร่นี่เพิ่นก็มีนาหลายบ่
ก็มีหลายอยู่พอได้กินเพิ่นบ่ค่อยได้อึด
เอื้อยแบบญาติพี่น้องกันบ่แบบกับทางเมียเพิ่น
โดย
เออ พอเพิ่นจังมาช่วยเนาะ
โดย
ช่วยๆกัน เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นติเพิ่นบ่ได้อึดข้าวบ่
โดยเพิ่นบ่ค่อยได้อึดข้าว
แต่เฮานี่บ่มีเนาะ
โดย เพิ่นมีนาหลายกว่าเฮา
เอ้าก็บ่มีบ่คนแบบว่าผู้ใดมีนาหลายแบบเพิ่นอยากเอาเฮาไปเฮ็ดแล้วก็แบ่งข้าวแบ่งหยังให้บ่มีบ่
ก็ ส่วนหลายเพิ่นสิแบบเพิ่นอยากจ้างเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดแบบนั้น
แบบมีแต่จ้างเอา
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ด กับครอบครัวเพิ่นเนาะ
ถามว่าก็เฮ็ดได้บ่นำเพิ่นแบบว่าแบ่งข้าวแบ่งน้ำเฮาก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่า ถ้าเฮาไปเฮ็ดนำเพิ่นแล้วถ้าเฮาบ่มีเงินใช้ แบบนี้อยากซื้อนมอยากซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินของใช้เครื่องหยังแบบ เพิ่นเก็บอีหยังแบบลาการอีหยังนี่เฮาบ่มีเงินถ้าเฮาอยากไปหารับจ้างอยู่บ่อนอื่นแต่ถ้าเฮาเฮ็ดนำเพิ่นแล้วเฮาก็ ต้องเฮ็ดให้มันแล้วแบบนี้แล้วเฮาก็ย้านเพิ่นเว้าให้
เอ้ายันว่ายามลำเฮาก็ไปลำนำเพิ่นลำนาแล้วแล้วเฮาก็ ไปหาหน่อไม้หน่อมันแบบนี้มาขาย
มันก็อาจสิแบบบ่ค่อยทันปานใด
บัดยามเกี่ยวนะเฮาจังไปเกี่ยวแบบนี้
บ่ได้เฮ็ดแบบนั้น
มีแต่เพิ่นก็มีแต่จ้างโลด
โดยเพิ่นจ้าง
เพิ่นก็จ้างอยู่บ่ตาเก่าก็
จ้าง
วันเท่าใดนะ
วันละแสน
ธรรมดาอยู่เนาะ
โดย
ถ้าอยู่พุ่นบ่ได้เด้ออยู่พุ่นแสนปลายแสนปลายเด้อ
อยู่นี่แบบ
บัดเป็นพรได้จ้ะอยู่ทางนี้เป็นพรเด้
เพิ่นบ่ได้เป็นพร
ถ้าอยู่บ้านนี้
วันเลย
ถ้าว่าเป็นพรนี่พรละพันเด้
ถ้าลูกกาน่ะเชื่ออยู่ว่ามัดหนึ่ง2,000เพิ่นเอา
โอ้บางคนได้2-3แสนพู้
โดย
ไผน่ะ
ผัวเนาะ
เออผัวเจ้า
โดยเพิ่นมาแต่เสอะเขาอยู่นะ
มาแต่เชอะเข้า
โดย
พุ่นของยังฉะนะสบายดีเด้
สบายดีสบายดีครับ
อ โดยมาแต่นา
พัฒนา
ตากอยู่บ่
ใหม่ ตาเอาขึ้นทางคนหน้า
เออถ้าฝนตกนี่แล่นไปเด้เนาะ
นี่มันก็
<laughs> มาแต่นา
ตากแล้วก็แดดดำแล้วมันก็ห่มไปสินะ
เออ
สิแห้งหรือบ่บ่
เพิ่นอายุจักปีเลย
ไป
25
25โดยไปเลยไปเลย บัดเจ้า
23
23
โดย
หลายดีดกันเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่ายังบ่ได้ใส่แล้วเด้
โดย
ทั้งนั้นก็สิดื้อบ่หรือว่าปะไว้
บ่ได้รื้อบ่ได้รื้อมีแต่ว่าสิตัดเอาอันเก่าที่ว่าอยู่มันยังดีอยู่ก็เอามาปิด
เออ
ที่ว่ามัน
เพราะว่ายังดีอยู่ถ้าว่าเอาออกไปนี่ก็เป็น
โดย
มันก็เพได้เนาะ
โดย
ใช้คนละเทื่อบ่คือว่าตัวหนึ่งคือว่าขาดแทะผ้ากะ
ก็ ต้นนั้นนะที่ ใส่ไม้เอาออกรื้อใส่ไม้เพราะว่าทางนี้มันยังบ่ทันได้ขาด แต่ทางนั้นขาดก่อนแล้วก็ซื้อตัวนั้นมาใส่ทางนี้บ่ได้ใส่พอทางนี้ขาด
<laughs>
<laughs> ทางนี้ก็ยังดีเพราะว่าเพิ่งใส่
มันนี่ก็ตัวที่ม้างออกกับตัวลายดีก็เอามา
คน
สิเอาขึ้นมาบ่
ซ่อมแซม โดยเอามาซ่อมแซมแถวนี้แหละ
ทั้งคือทั้งหยังพู้นแหล้วเนาะ
โดย
ใส่ให้อัดไว้เวิดเลยบัดนี้ ผลบ่ต้องสาดมาแล้วบัดนี้
โดย
สาดมาก็บ่ต้องเปียกแล้วบัดนี้ <laughs> นี่เฮาชำคือลายก็เฮาก็มากั้นน้ำเนาะเฮ็ดเป็นห้องเป็นห้อง
โดย
จังเป็นห้องไผห้องมันเด้ ดีใจนำเด้อ
โดย
น้ำก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วเนาะ
โดย
เหลือแต่ว่าสายน้ำยังบ่มีแต่สายน้ำขาดแต่สายน้ำเนาะ
โดย
ดีเด้อนี่จริงเฮือนเจ้ามีพื้นมีไฟก็เลยเพิ่นทางให้บุญให้บัด ไหลๆเลยเนาะ
โดย
เอาไปนั่งยังอยู่ฮะ มาไก่เมียนี่ เนาะ ไล่จักปีแหละเจ้าอยู่นำกันนี่
เงิน
5 ปี
5 ปี
โดย
บ่ได้เมื่อเยี่ยมบ้านย่าบ่
ก็ถ้าบ่มีเวียกจำเป็นอิหยังก็บ่ค่อยสิเมือเพราะว่าค่ารถค่าลางมันก็แพงแหน่
เอ้าเจ้ายับไปดูยับไปนั่งเชิงกับเราแน่ <laughs> เอ้าสอนหลังกันอีกแหละ <laughs> อันนี้25
โดย โดย
23ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสคือว่าเจอกัน
อยู่ไทย
อยู่ไทย
โดย
เฮ็ดงานใกล้กัน
บ่ละ มาหากัน
มาหากันคุยทางโทรศัพท์บ่
เออ ทางเพจนะ
เออผู้ใดติดต่อให้
<laughs> ไว้ตอนนั้น จำก้อนเฟื่อนน้ำทางเพชรนั่นแหละ
เออเห็นแล้วก็
ทักกันไป
สายนิ่งสายแน่นเนาะ
<laughs> โดย
รับเป็นเพื่อนเป็นหยังห้วยคุยก็ติดปั๊บเลยแหละทางผู้สาวกันเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นตัวน้อยๆเด้ แล้วผู้ใดจะมาหากันก่อน
น้องเป็นคนขึ้นไปเพราะว่าตอนนั้นน้องอยู่ระยองเพิ่นเฮ็ดงานอยู่แถว
แล้วก็มาเฮ็ดงานนำกัน
วัดมะขามเปียก โดย
บ่ย้านบ่เราตัวเราโล เสี่ยงบ่
เสียง
เสี่ยงเบิ่งเนาะ
โดย
ละ ฮักครั้งแรกบ่นี่ ฮะ
ก็ แบบเคยมีผัวมาก่อนแล้ว
เจ้ามันบ่
โดย
ฮักมีลูกแล้วบ่
โดยมีลูกอยู่สองคนที่ว่าผู้ใหญ่น่ะแต่อยู่ได้กับเพิ่นมากะ
ผู้หนึง
คนน้อยน่ะลูกหลา
เออกี่ว่าลูกเราเบิดนะบ่แม่นจ้ะเนาะ
โดยบ่แม่น
<laughs> เดี๋ยวหาก็เอายังคือได้ไวแท้นะ
โดย
<laughs> อืม บ้านได้ชะผัวเก่าเจ้า
อยู่บ้านสะพานแก้ว
อืม
ทางบ่อหินกาว
เลิกกัน
เลิกกัน
ตั้งแต่อยู่บ้านนี่บ่
ก็เลิกกันอยู่ไทยเพราะว่า ก็มาเลิกกัน
เลิกได้จักปีจังว่าเจอกับเราอะ
อยู่ได้2 ปีแล้วก็พอดีมาเจอกับเพิ่น
อืม เพิ่นไปมีใหม่บ่
บ่แบบเพิ่นติดสิ่งของบ่ดีแบบเพิ่นแบบเป็นคนใจร้อน เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยถูกใจเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็อยากตบอยากตี
อืม อืมบัดผู้นี้เด้ซะ
บ่ บ่เคยตี
ใจดี
โดย
ตั้งแต่เอากันมา
โดย
อืม
เถียงกันอยู่แต่ว่าบ่เคยผิดเร็วกันถึงขนาดที่ลงไม้ลงมือ
แบบนั้นแหละเนาะจังมีรสชาติ บ่เถียงบ่ผิดบ่หยังบ่มีรสชาติได้เฮ้ย <laughs> เนาะ เออ ฮักแพงเราอยู่ติ
โดย
<laughs> ฮักแพงได้จังเอาลูกให้เนาะ
โดย
เออ อืมๆเขาก็ออกไปพึ่งไปตากแล้วก็มีแต่ว่าถ้าว่าฝนตกก็มีแต่แล่นออกไปเก็บ
โดย
บ่มีแพดอกแพตังบ่บ่ได้ไปซื้อบ่
ได้แล้วตอนนี้พอดีลุงเฮิมเพิ่นซื้อมาให้สองพื้นวานนี้
อืมมีแต่ตากแห้งๆแล้วก็จัง เก็บๆแล้วปิดไว้บัดนี้เนาะ
โดย
รอปั่น
โดย
อืมๆ อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อซะเด้อ
โดย
โดย
ดีอกดีใจนำน้ำก็ได้เรียบร้อยบัดนี้ซำสิปลูกผักปลูกหญ้า
โดย
ปลูกไปขายแล้วบัดนี้
โดย
ซำขายก็ขายอยู่ทางออกหั่นบ่
โดย
จักสิได้ขายเอาแล้วปลูกบางทีก็คนมาขอก็ให้
อืม อืม เผาหลอกเผาทานเนาะเจ้าเนาะ
โดย
บางทีบ่ได้ไปหากับเมียกะ
มาขอก็ให้
นี่แหละนี่ต้นมะขามนี่ ใหญ่สูงกว่าเฮือนนี่ก็ซีนลง
โดย
ยันลมฝนมาเด้ลมจะเฮือนบ่ไหวเด้เฮ้ยเชิงมึงนอนช่ำ
โดย
บ่นอนเจ้า จังใดก็เอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องหลาเนาะ ดีอกดีใจนำ เปลี่ยน ผ้าใหม่เรียบร้อยบัดนี้ ของยังแก้งแก้งแก้งอยู่นี่
ตี
แมงกุจี
ถ่ายรูปได้บัดนึง
แมงกุจีเพิ่นว่า
เห็นบ่เห็นอยู่บ่
เอ้า
โดย
โอเคเด้อ หนึ่งสองสามยิ้มแน่
แมงกุจีเพิ่นว่าเนาะ
เดี๋ยวนะตั้งเวลายิ้มไปเด้อ
ขุดเอาบ่นี่ ขัวได้นี่ ขัวตำแจ่ว
ใส่กับ
ใส่อันน่ะ
หน่อไม้
สิเพิ่นสิเอามาแกงใส่กับหน่อไม้
หน่อไม้ก็ใช้ลาย
เออเหมาะสมกันอยู่ได้เลย
<laughs> นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนื้อคู่เรา โอ้ชาวบัวก็คิดว่าอัน น้องเพิ่นมีอันลูกนำกันเบิดสาม ก็มีลูกนำกันผู้หนึ่งเนาะ อีกสองคนก็คือ ได้กับผัวเก่า จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะสู้ๆมามื้อนี้ก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นเข้ามาเนาะ คลิปนี้สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้มีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี